ลำไส้ดีเท่ากับชีวิตดีท่าดากับคลิปนี้นะคะ แขกก็มีตัวโปรไบโอติกนะคะ ที่จะมาบอกทุกคนว่าใครนะคะที่ทานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีโปรไบโอติกผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมาให้ข้อมูลว่าสำหรับตัวโปรไบโอติกเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ดีต่อลำไส้ของเรายังไงค่ะ ตัวโปรไบโอติกนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยรักษาสมดุลค่ะในระบบย่อยอาหารของเราค่ะ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะคะ เพราะตัวนี้จะทำให้เกิดโรคค่ะ ช่วยสร้างเอนไซม์หลายชนิดนะคะ ในการกระตุ้นการย่อยอาหารค่ะ ช่วยปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ และยังช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ภายในร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวโปรไบโอติกของเรานะคะ มีประโยชน์ต่อลำไส้มากๆเลยสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะคะ มองหาอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของ รักษาลำไส้ของเราเหมือนที่แขได้บอกไปข้างต้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าลำไส้ของคุณจะกลับมาสุขภาพดีอีกครั้งนะคะ